รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่มอบโคในโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อการเกษตรตามพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เทศบาลตำบลสีแก้ว บ้านสีแก้ว ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายประภัส โพธสุทน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำทีมลงพื้นที่ติดตามการส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรมีอาชีพอื่น นอกเหนือจากการทำนา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอีกทางเลือก สร้างรายได้เสริมให้เป็นหนึ่งในหลายแนวทางของการสร้างอาชีพ ทางเลือกตามนโยบายรัฐบาล โดยมีนายอนุรักษ์จุเลมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคชาติไทยจังหวัดร้อยเอ็ด นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ดอกเตอร์เอกภาพผลซื่อ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด และข้าราชการที่เกี่ยวข้องด้านการฟื้นฟูอาชีพ ผู้ประสบภัยในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดกิจกรรมพบปะประชาชนและมอบโค เจ็ดสิบ ตัวให้กับเกษตรกรสองตำบล ได้แก่ตำบลสีแก้ว และตำบลปอพาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมปัจจัยการเลี้ยงเวชภัณฑ์การฟื้นฟูสุขภาพสัตว์ให้กับประชาชนตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรตามพระราชดำริที่ส่งเสริมโดยกระทรวงเกษตรและกรมปศุสัตว์
การส่งเสริมอาชีพ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้เรามา kick off ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดท่านภูสิทธิ์สมจิตรับไม้ต่อเป็นนโยบายที่จะต้องเร่งดำเนินการให้พี่น้องเกษตรกร ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น เรียกว่าโครงการสานฝันสร้างอาชีพส่งเสริม รายได้ให้เกษตรกร ซึ่งให้ยืมเงินคนละหนึ่งแสนบาท นะครับ เราใช้คน ค้ำประกันสองคน อันนี้เป็นความหวังและความตั้งใจอย่างสูงสุดของพระท่านนายก อยากให้ผมเนี่ยไป kick off ให้ทั่ว เพื่อให้ทุกคนได้มี รายได้เพิ่มขึ้น ทุกอย่างต้องมีตลาดรองรับครับ
เป็นของเฮา
เป็นของเฮา
ออกมาไม่ออกลูกแปดก็เป็นของเฮา
ค่ะครอบครัวพ่อได้งัวบ่คะ
ได้ตัวหนึ่ง
ไอ้ต้น เพศ
เพศยิ่ง
เพศหญิง
ครับ
ที่มานี่คือเพศหญิงหมด
เพศยิ่งหมดเลย ให้แล้วเฮาก็ไปดูแลรักษาเลี้ยงดูแลเอาแล้วบัดนี้แต่ว่าตัวแม่นี่เป็นหลักอยู่นี่ แต่ว่าคันมันออกลูกมา เพิ่นเอาขึ้นไปตัวหนึ่งตัวแรกตัวมันออกแรก
จักปีก็ตามแต่ปีว่า
ทำทำทำสัญญากันไว้ห้าปีเด้
พ่อดีใจบ่
ดีใจอยู่ <laughs> ดีใจซะเนาะ <laughs> เอางัวนี่เด้มานั่งเฝ้าอยู่นี่
ไม่หยังเอาหยัง ดีใจอยู่ติ
<laughs> ดีใจเยอะบ่เคยได้เนาะ
เขาเจ้าตีตีนั่นส่วนต้นแม่
เอามันตีเบอร์เนาะ